สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ สำหรับลาวพัฒนาครับ งวดนี้ลาวพัฒนาก็ออกไปที่ เก้าหก เก้าสอง อันนี้เข้าครับ นี่ครับเก้าสองสองเก้าสำหรับเลขล่างแต่ว่าออกบนเพราะว่ามันออกบนมาสามงวดติด ออกเต็มๆเลยครับ เก้าสองสองเก้า สำหรับล่างแต่ว่ามันออกบน สูตรนี้เข้าบนมาสี่งวดติดแล้วครับสำหรับสูตรนี้ เลขล่าง เลขล่างแต่ว่าออกบนครับ อันนี้เป็นงวดที่สี่ที่มันเข้าครับ สำหรับหวยพัฒนางวดนี้ก็ออกไปที่ เก้าหกเก้าสองครับ ออกเต็มๆครับ มีใครโชคดีมั้งครับสำหรับสูตรล่างสูตรนี้ ไอ้ที่ผมติ๊กไว้ให้ นี่เห็นไหมครับ ผมจะติ๊กไว้ให้คือสองเก้ากับสองแปด อันนี้ แปดกับเก้าก็มาครับนี่สองแปด สองเก้าก็เข้าไว้ที่เก้าสองสองเก้า เก้าก็ยังอยู่หลักสิบ แต่ว่าไปอยู่ หลักหน่วยบนอีกไปอยู่หลักสิบบนอีก โอ้อยู่ทั้ง เก้านี่อยู่ทั้ง หลักสิบบนล่างเลยครับสำหรับเลขเก้างวดนี้ เพราะว่ามันออกไปที่เก้าหกเก้าสอง มีใครโชคดีมั้งครับ สำหรับลาวพัฒนางวดนี้ ส่วนบนนี่ก็มาได้แค่เก้าครับ ก็เก้าตรงนี้ก็เก้ากับแปดเด่นที่เก้ากับแปด เลขมันออกไปที่เก้าสองบนอันนี้ก็มาเก้าครับ เจ็ดแปดเก้าก็มาเก้าหลักสิบ ส่วน ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนก็ ก็มาแค่แปด สี่ศูนย์แปด แปดไม่มา งวดนี้มาออกออกตรงนี้ครับ เก้า แล้วก็หกตรงนี้ นี่ครับ วันนี้ออกตรงนี้ครับออกที่ตรงตีเส้นไว้ครับ เด่นหกกับศูนย์ก็มาหกก็ตรงนี้ก็เก้าหก งวดที่แล้วผมจะจับแบบนี้ครับแต่งวดนี้ไม่ได้จับแบบนี้ แต่สูตรสองตัวล่างสูตรนี้นี่เข้าครับสำหรับ สูตรล่าง แต่ว่าออกบน ก็เข้าไปที่เก้าสอง นี่ครับ ที่ติ๊กไว้ให้ก็คือสองเก้ากับสองแปด อันนี้ก็มาเก้า แล้วมีสูตรอีกสูตรหนึ่งครับ เพราะว่าไม่ได้ลง สำหรับสูตร นี่ครับ สูตรลาวพัฒนาหนึ่งครับลาวพัฒนาหนึ่งนี่เข้าไปที่เก้าหก ที่จับตรงนี้ก็มีหกเก้าเก้าหกแล้วก็มีสอง เพราะว่า ผมจะเอาตัวนี้มาคำนวณแบบนี้ด้วย งวดนี้ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้มันจะเข้า อันนี้เข้าที่สามหกหกสาม สามหก งวดถัดมาศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ก็ได้ไปที่สี่ศูนย์ อันนี้แปดสี่สามห้านี่มาครบสี่ตัวครับ ส่วนอันนี้งวดนี้แต่ว่าไม่ได้ลงอันนี้คือปรับ จากตัวเลข ตรงนี้มาตรงนี้ ไอ้ที่ติ๊กไว้ให้ก็มีแต่สองหกเก้านี่ครับ เท่ากับที่มันเข้าไป สามตัวเหมือนกันครับ หกเก้าสองสำหรับลาวพัฒนาหนึ่งครับ นี่ครับสูตรนี้ไม่ได้ลงเลยลาวพัฒนาหนึ่ง จากลาวพัฒนาหนึ่งแล้วก็ไปเป็น ลาวพัฒนาสองมาดูว่าลาวพัฒนาสอง งวดนี้เข้าไหมเพราะมันหลุดมาสองงวด ลาวพัฒนาสองก็เข้าครับ นี่ครับงวดนี้เข้าเก้าสองบน งวดนี้มาครับ พอไม่ได้ลงนะมันเข้า เนี่ยครับมันเข้าไปที่เก้าสอง เลขออกเก้าหกเก้าสอง ก็ ลาวพัฒนาสองนี่ก็เข้าเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ลาวพัฒนาหนึ่ง งวดนี้ก็เข้าสามตัวเหมือนกัน ตรงนี้ก็เข้าไปที่เก้าหก แถวนี้เข้าสามตัว งวดที่ผ่านมาแถวนี้เข้าไปสี่ตัว อันนี้ก็เข้าไปสองตัว สี่ศูนย์สี่ อันนี้เข้าสองตัวคือสามหก สูตรนี้ ปรับมาจากฝั่งนี้ครับ เรามาได้ฝั่งนี้อีก ตัวเลขมันจะแน่นกว่าเดิมครับ แต่ไม่ได้ลงงวดนี้เพราะลงไปแค่นี้ครับ นี่ครับใครถูกมั้งครับเก้าสองสองเก้า สองแปดแปดสอง งวดนี้ลงให้แค่นี้เองครับ มีใครถูกใครโชคดีก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ สำหรับลาวพัฒนางวดประจำที่สิบเอ็ดตุลาวันศุกร์ ก็เข้า หลายสูตรอยู่ครับลาวพัฒนาหนึ่งลาวพัฒนาสอง แล้วก็ ลาวพัฒนาล่างกับบน ล่างนี่จะเข้าบนเลย ส่วนสูตรใหม่ก็เข้าเหมือนกันครับสองเก้า ถ้าซื้อก็ซื้อกลับอันนี้สูตรใหม่นะครับ นี่เป็นสูตรใหม่เลย คลิปนี้ก็มาถามไถ่ทุกๆท่านแค่นี้ครับ ใครโชคดีก็คอมเมนต์มาบอกด้วยครับขอบคุณครับ